สวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีช่องว่าเป็นกาฬสินธุ์ครับวันนี้สิมา เปิดราคาวัวครูมวลชนสเตชันนะครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผมมื่อนี้สิให้คุณพ่อครูมวลชนสเตชันนะครับเพิ่นก็เฮ็ดช่อง YouTube กันเอางัวมาขายกันมื่อนี้นะครับใจคุณพ่อพาเบิ่งงัวเพิ่นนะครับเอาพ่อ
ครับมาลูกมา
พ่อ นี่นะครับไปเบิ่งตัวแรกแล้วพ่อเอา
เอา เปิดตัวขาวได้ลูกนี่
ครับ
ตัวขาวนี่เปิดไว้เศร้าเกียร
97นะครับ
ครับผม
ได้ลูกตัวละพ่อนี่
ลูกพ่อกระบูจะได้กับประมาณบ่ต่ำก็3-4ดอกที่
นะครับเนาะ
อันนี้ท้องนี่ก็เพราะว่าเป็นงัวปล่อย
งัวปล่อย
เฮาเหลียวเบิ่งมันคือท้องอยู่แต่ว่าไก่เบิ่งกันเอาคือบ่ได้รับประกัน คือว่าให้เบิ่งบริบทเอาว่าเป็นไดว่ามันสิท้องแท้บ่เฮาก็บ่กล้ารับประกันเนาะลูกเนาะ
ครับ ครับผม สูงประมาณร้อยเท่าไรพ่อสูงเท่าไร
บาง103เนี่ยตีอย่างไร
103นี่อย่างไรเนาะ
ครับผม
ประมาณลูก3ลูก4แล้วไปนี่แต่ว่า
ครับ
บ่รับประกันว่าท้องหรือบ่ท้อง
ครับบ่รับแต่เบิ่งเอาเพราะมันงัวปล่อยทง
เพราะว่างัวปล่อยมันเนาะพ่อ งัวปล่อยทงนะครับ
ครับ
เปิดราคาอะไรมันครับ
เปิดไปเศร้าเกียรติลูกต่อรองได้ครับ
27 27ต่อรองได้นะครับเนาะ
ว่าแต่มีหมองขายหรอกคันผู้ใดสนใจก็เอา
ครับ
ครับผม
นะครับเอา
ครับผม
27นะครับมันเดินว่าเป็นไทยกลางคือไทยแท้เลยมั้ย
ครับผม ไทยกลางครับ
ไทยกลาง
บ่ได้ไทยแท้วันเถาะ
นะ ไทยกลางบ่ได้ไทยแท้
ครับ
เอาตัวต่อไปเลยพอมา
แม่น
ตัวมันนี่
เอามา3ตัวนี่อันนี้แม่กับลูกนั่นลูก
อันนี้แม่กับลูก
แม่นั่น
ตัวเถิกตัวแม่
ลูกตัวเถิกลูก
ลูกตัวเถิกนะครับเนาะ
ครับผม
ลูกตัวเถิกเป็นลูกที่ใดฟังจาก
เนาะเป็นลูกที่ตัวที่3เนี่ยลูก
ลูกตัวที่3นะครับเนาะ
ครับผม ตัวนี้ก็งัวปล่อยโทนี่ก็กูจักว่าที่มีท้องอยู่นี่ เพราะมันท้องไข่ท้องใหญ่บ่คืออยู่
นะครับเนาะ
นั่นก็ลูก
ทองไข่ทองใหญ่อยู่
ครับผม
ทองไข่ทองใหญ่อยู่นะครับเปิดพ่อเปิดแม่ลูกเล่นบ่หรือแยกบ่
เปิด แม่ลูกไว้42ลูก
เปิดแม่ลูกไว้42นะครับลูกมันจะเดือนละพ่อน่ะ
ครับผม ฮะ
ลูกมันจะเดือนละ
ลูกมันก็5 เดือน6 เดือนเนี่ยลูก
ลูกมันหาเดือน6 เดือนเนาะ
ครับผม
42 นะครับ
ครับต่อรองได้คือกันนะลูก
ต่อรองไหนกันนะครับ
ครับผม
พ่อแยกว่าสันเจ้าจะเอาไปแยก
แยกอยู่ครับ
แยกเท่าใด
คือแยกนี่มันก็ขึ้นแพ้ได้ลูกคืออยากเปิด เพิ่นอยากได้18แต่ว่าจะเปิด21กันจะคอยต่อรองกันคือแยกอยู่ ก็คันแยกคือเปิดตัวนั้นอัน
ครับ
ไอ้21 ตัว
ลูกนี่
21
21แม่
ตัวนี้27
อันนี้27นะครับ
ครับผม
มี3ตัวนะครับว่ามา 3 ตัวนะครับเอา
มี 3 ตัวลูกมี 3ตัว
นะครับเดี๋ยวให้ผู้บนชนสเตชันนะครับ
ครับ
คุณพ่อผู้เนาะฝากเบอร์โทรไปเลยครับผม
ครับ092 751 1155ครูมันชน ครับ
อยู่อำเภอใดครับบ้านใด
อยู่อำเภอเมืองสงลูก
อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่บ้านไหนพ่อ
ครับ จังหวัดอยู่บ้านหัวหน้าล่ะ
อยู่บ้านหัวหน้านะครับเนาะนะครับผมอยากได้
ครับผม
ไทยกลางไทยนี่โทรไปเลย
ครับผม
มื้อนี้พ่อมาสำนีเสือนบ่
เอามาซ้ำนี่ซื่อครับ
เอามาสำนีเสือแต่ว่าเบิ่งอยู่ในเฟซอยู่ในช่อง
ครับ
YouTube คุณพ่อนี่คือเอาลงหลายตัวอยู่นะครับเอาฝากช่องแล้วพ่อ
ครับ ครับก็มีอยู่ ยังก็ลูก
ฝากช่องแล้วครับผม
เอาครับ สวัสดีครับท่านพี่น้องท่านผู้ชมนะครับของคู่มวลชนสเตชันนะครับช่องไม่ดอกฝากพี่ฝากน้องไว้ แฟนๆอยากหูจักราคางัวสนามต่างๆนะครับก็พยายามไป รายงานราคางัวให้พี่น้องได้รับทราบ
ครับ
คืบหน้าแต่ละสนามไป กันยังว่ายังก็ตามขอขอบคุณ FC แฟนๆ
ครับ
ทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ เจริญธรรมเด้อลูกเด้อ
สวัสดีครับเอาเดี๋ยวพ่อเบิ้งเอาหนาเบิ้งไหมเดี๋ยวแฟนคลับสิได้รู้จัก โอ้ยผู้สาวสิได้เห็น
เอาสาวติดต่อ
นี่แหละ
ครูมวลชนพลอาสาครับ
ผู้มันชวนพ้นหลาสานะครับ
ครับผม
นะครับพ่อตอนเป็นน้องสิสุดๆเนาะคือสิผู้สาวหลายคือสิรอครับเนาะ
ครับ การทำ มันธรรมชาติไปเรื่อย
โอ้ยพ่อ ขอบคุณพ่ออะไรครับสวัสดีครับ
เอาเจริญธรรมลูกเจริญธรรมสวัสดี